And baby, it's you. You're the one I love. You're the one I need. You're the only one I see. And come on, baby, it's you.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ผ้าทอเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัย ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า มีพระราชหัตถเลขาถึงพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ข้าหลวงใหญ่ สำเร็จราชการมณฑลลาวกลาง ที่ได้ส่งผ้าไหม ผ้าเยียน บับลาว จากเมืองอุบลไปทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเนื้อความองค์หนึ่งของพระราชหัตถเลขา ความว่าส่งผ้าเยียนบับลาวมาให้นั้น ได้รับแล้ว ผ้านี้ทอดีมาก เชียงใหม่สู้ไม่ได้เลย ถ้าจะยุให้ทอมาขาย คงจะมีผู้ซื้อ ฉันจะรับเป็นนายหน้า ส่วนที่ส่งมาจะให้ตัดเสื้อ ถ้ามีเวลาจะถ่ายรูปให้ดู แต่อย่าตั้งใจคอย เพราะจะถ่ายเมื่อใดบอกไม่ได้ ผ้าเมืองอุบลราชธานีมีชื่อเสียงในด้านความสวยงาม ความประณีตมาตั้งแต่อดีต และเป็นหนึ่งในเครื่องราชบรรณาการที่ส่งมายังกรุงเทพมหานคร ดังในสมัยรัชกาลที่สี่ เมืองอุบลราชธานีมีฐานะเป็นเมืองประเทศราชของสยาม เจ้าพรหมเทวานุเคราะห์วงศ์ เจ้าเมืองอุบลราชธานีขณะนั้น ได้ส่งผ้าพื้นเมืองมาทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระเจ้าแผ่นดินสยาม และมอบแด่ขุนนางผู้ใหญ่ โดยทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายผ้าไหมลาวต่างสี ปีละหนึ่งร้อยผืน ผ้าขาวยาว หนึ่งร้อยพับ
ผ้าไหมเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของชาวสยามที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ กว่าจะเป็นผืนผ้าไหมที่สวยงาม ต้องผ่านกระบวนการสั่งสมประสบการณ์อันยาวนานของช่างทอ เริ่มตั้งแต่การปลูกหม่อน การเลี้ยงตัวไหม การสาวไหมเพื่อนำมาทำเป็นเส้นไหม การฟอกไหม การย้อมสี และการทอเป็นผืนผ้า ขันหมาก หรือ เซียนหมาก คือภาชนะสำหรับวางอุปกรณ์ในการกินหมาก ได้แก่ ซองพลู เต้าปูน กรรไกรหนีบหมาก ตะบันหมาก ตลับสีผึ้ง ผอบที่ใช้ใส่หมาก ยาเส้น และเครื่องหอม วัฒนธรรมการกินหมากในไทยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ สันนิษฐานว่ารับอิทธิพลมาจากพ่อค้าชาวอินเดีย และในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงหลักที่หนึ่ง กล่าวถึงป่าหมากป่าพลู แสดงให้เห็นความสำคัญของการปลูกหมากพลู วัฒนธรรมและภูมิปัญญาการกินหมากจึงน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
Two lovers entwined pass me by, and heaven knows I'm miserable now. I was looking for a job and then I found.
ผมก็สีสวยนะ